มื้อนี้ก็ลูกชายเพิ่นว่ากินข้าวกับทุเรียนว่าซั่น มาเบิ่งครับ เป็นไงบ่
ไม่แซ่บ
กินกับทุเรียนครับพี่น้อง เบิ่งทุเรียนสุก
สุกพอดีกินครับ
สุกพอดี บ่กรอบแล้วครับ ดูนี่ สุกครับผม สุกนุ่มๆ พูใหญ่ๆ ครับ กิโลละ 100 ซื้อมาจากตลาดสี่เมืองนะครับ เป็นไงเขาเพิ่น คำใหญ่
แซ่บครับ มาเลย
ฝากคลิปนี้นำด้วยครับเด้อ